ให้ก่อนเนาะ
คนซื้อได้คนบ่ขายด้วยคน
สิบเจ็ด
เอาขายแล้ว
สิบเจ็ดนี่ขายแล้วไปเรื่องห้อง
ขายสิบเจ็ด
ขายแล้ว
โอ้ขายสิบเจ็ด
อันเดี๋ยวกัน
เจ้าที่ขายบ่ในคอกเจ้า
นี่พี่น้อง
ห้าห้าร้อยน่ะ
งัวราคาหมื่นเจ็ด
ดู
สูงร้อยเกือบร้อยสี่สิบเนาะร้อยสะร้อย
โอ้ยร้อยสี่สิบกว่าพุ่นแล้ว
<laughs> งัวเถิกพี่น้องราคาสิบเจ็ดอันตัวนี้เด้สันตัวนี้ ฮะ
ซื้อมาล่ะ
ตัวนี้ตัวนี้เท่าไหร่จักบาทตัวตัวนี้
ก็เนี่ยห้องเศร้าหกนี่
ตัวนี้ เอามันคือราคาคือต่างกันแท้
งัวเล่เด้เนี่ยเล่เด้
โอ้มันเป็นเล่เนาะ
เสื่อมเป็นอะไรงัวกัน
อัน อันนี้สิบเจ็ด
เพราะว่ารักเศร้าเลยเจ้าขายเลย
เนาะ
เพราะว่ามันเช่าหกพุ่นได้ที่แหละ
เพิ่นขายสิบเจ็ดพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อ
ไปดึงตัวนั้นมา
เนาะ
เอาไก่ที่แรกของห้องเก้ากับห้าร้อย
อืม โอ้
โอ้ยแต่เศร้าก็ยังสิซื้ออยู่
ราคาหมื่นเจ็ด
เอาซื้อกันเขาซื้อเขาไม่ซื้อเนาะ
โอ้
ค่อยขายมัน จัดก่อน
เอาเลย เงินทั้งเดียวยังหกพันหนึ่ง เนี่ย
ไปลักมาบ่ติ
ไอ้หลักมาแต่ใส่
ขายหมื่นเจ็ด
ขายรถอะไรเห็นไงยังไม่ได้ขาย
อันขายหมูมันออกบ่
ซื้อมาสองตัว
ซื้อหลายอยู่เพิ่นว่าในห้อยเพิ่นว่าแต่ว่าหันบ่ลงมาซื้อนี่พี่น้อง <laughs> ยืนอยู่คู่อันน่ะคู่ทางพุ่นสับลาบพุ่นมีแต่คนมาซื้อ บ่แม่นแต่ในห้อยบ่บ่แม่นบ่คนซื้อบ่
นี่เขาจำแล้วเขาเอาแล้วยังมาดึง
ว่ามันจะเป็นคนมาซื้อบ่แม่นแน่ๆมึงมันมีแต่ในห้อยบ่แม่นเนาะ พี่น้อง โอ้คนก็หลายอยู่เด้ งัวก็เป็นตาซื้อเลี้ยงอยู่พี่น้องเอ้ยมันหั่นจังได๋ล่ะนานี่เนาะ นานี่คนบ่ค่อยมีเงินบ่ ขายได้มื้อละสิบโตพุ่นบ่ฮอดบ่ มื้อละสองสามโต โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ห้านี่ดื้อนิ้วหน่อยตัว
โอ้ยอันตรายเด้พี่น้องมาถ่ายงัวนี่ เผลอบ่ได้มันงัวโคมหมดเลย งัวก็เป็นตาเลี้ยงหลายโตอยู่พี่น้องแต่ว่า คนซื้อบ่ค่อยหลายปานใด ก็หลายอยู่คนมาเบิ่งน่ะพี่น้องแต่ว่าคนซื้อน่ะบ่ค่อยก็ก็บ่บ่ บ่คึกคักคือแต่ก่อน พี่น้อง มานี่พี่น้อง มาฟังพี่พี่น้องฟังพี่
เท่าไหร่นี่
เจ้าของบ่อยู่บ่
ของบ่อยู่
เออบักเถิกงัวเถิก มันเป็นของห่างบินบ่
บ่บ่หางที่อยู่พุ่น
มันไม่ห่างบินไหม
มามาลงตัวนี้เห็น
บ่ โอ้
แม่
แม่ลูกเนาะ
ใต้ลูกนี่แม่ลูก
แม่ลูกพี่น้องราคาเบา
ราคาบ่ราคาเศร้าหาแม่
ๆเศร้าหาแม่ลูกลูกแดงลูกแดงงามพี่น้องงามแห้งลูกแรกได้เนาะ
ลูกแรกครับ
ลูกแรกราคาสองหมื่นหาแม่สูงนี่เม็ดเม็ดสิบนี่เม็ดเศร้า
ประมาณ นี่ละ
เม็ดเศร้าเม็ดเศร้า
เม็ดเศร้าเนาะ
เศร้าอยู่ดอก
เพราะว่าห้องเม็ด
เม็ดเศร้าพี่น้องราคาสองหมื่นหาราคายังต่อได้อีกอยู่
ต่อได้อยู่ครับ
ห้อยพดด้วยเนาะ
ห้อยพดสว่างครับ
เบอร์โทรติดต่อเบอร์
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สองสองเจ็ด
สองสองเจ็ด
ศูนย์เก้าห้าหก
ศูนย์เก้าห้าหกด้วยพี่น้องเด้อห้อยพดทั้งสว่าง เป็นงัวเลี้ยงแบบราคาบ่แพงพี่น้องราคาเศร้าหาได้สองตัวแม่ก็เสื่องอีกแล้ว
แม่ก็
มันเป็นม่านแล้วบ่
ยังท่านได้ตอบ
มันข้างในบ่ตอบบ่ได้เนาะ
ตอบบ่ได้
เพราะว่าหันว่าสิว่าม่านผัดว่าตัวกันพี่น้องก็ตีท้องว่างไปโลดราคาเศร้าหาแม่ลูก
ครับ
ผู้ใดสนใจก็โทรมาส่งเลยเนาะ
ครับผม
ส่งฮอดบ้านเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกันทางช่องเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับเช้ามื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อเช้าวันนั้นพุธเด้อพี่น้อง พามาอยู่ทางตลาดนัดโคกระบือทางอัน บ้านกุดเลือค่ำพี่น้อง อำเภอวานอนจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นคัน
พามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้อง พามาสอบถามราคางัวพี่น้อง มื้อนี้งัวหลายอยู่เด้อพี่น้องหลายอยู่หลายอยู่ งัว ฟ้าฝนก็ บ่อยากตกแล้วมันตกมาสองสามมื้อเมื่อกี้นี่ มันเศร้าแล้วพี่น้อง
เออนี่นี่นี่มาแบ่ง
เอาพี่น้องมาเบิ่งราคางัว จักถูก จักถูกจักแพงพี่น้องมาเบิ่งนี่ พระเจ้าขายหมื่นเจ็ด สิบเจ็ด อืม ราคาสิบเจ็ดเพิ่นว่า งัวหมื่นเจ็ดพี่น้องเอ้ยแต่บางก็ไม่ว่าหลายตัวดอกพี่ตัวเดียวนี่ละหมื่นเจ็ด พระเจ้าสิได้ใช้แซวอยู่ พระเจ้าว่ารักมากบ่คือขายได้ถูกแต่ว่าซั่นคือขายถูกแต่ว่าซั่น ก็เบิ่งแน่พี่น้องหมื่นเจ็ดแม่ งัวมันราคาเศร้าขายหมื่นเจ็ดมันแม่
นั่งลงไป มาแต่ดึกปันไดตีสามหมดได้มา
คือเพิ่นเจ็ดพันล่ะ
ไปหาหมูมาเช้าหาคน
ค่าสองอันนั้น
เออ
แม่ เบ้ผู้เบ้แม่บ่
แม่ผู้แม่แม่ครับ
ผู้ก็แม่ มันมีลูกก็ไปแบ่นี่
ห่วยก็สงสัยแหละครับ
สงสัยเนาะ
สงสัยแล้วล่ะเพราะว่าเอามาเลี้ยงอยู่สองเดือน
ได้พอพันมันพอพี่น้องแม่บ่ต้องหาพอยาก สองตัวราคาห้องไว้
สี่พันครับ
ราคาสี่พัน นี่พี่น้อง ผู้ใดต้องการแบ่เด้อพี่น้องเด้อ ของผู้ใหญ่เบิ่มเนาะ เบอร์โทรติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์ศูนย์แปด
ศูนย์ศูนย์แปด
ห้าหนึ่งแปดเจ็ด
ห้าหนึ่งแปดเจ็ด
ใครสนใจรับได้ที่ผู้ใหญ่เบิ้ม
นี่ผู้ใหญ่เบิ่มพี่น้องแบ่แบ่สี่พันเพิ่นว่าพี่น้อง ราคามาต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อต่อรองเอา แบ่เถิกกับแบ่แม่พี่น้องได้พ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์พอดี พันธุ์บ่อหรือพันธุ์อะไรฮะ
โอ้ตัวรักบาทแล้วนี่
บ่อหรือแองโก
เพราะฉะนั้นบอกมา
นี่นี่นี่
มันเรียกเขาผู้ใหญ่เบอร์
ตัวละสองพัน
อืม
มาพี่เฮาบ่เนี่ย
แม่ลูกมันเป็นแม่ลูกแม่สาวบ่
เปลี่ยนงัวบอสจ
หรือแม่ลูกกัน
เปลี่ยนงัวบอ
แม่ลูกบ่ แม่กับลูกเนาะ บักอันนั้นละ เป็นต่อรองก่อนเด้อพี่น้อง เพิ่นห้องเจ้าบ้านล่ะ
โอ้เกินคาดแล้วเนี่ยเจ้าให้แม่อันลูกสามสิบห้า
แม่ลูก โอ้ แม่ลูกนี่สามหมื่นห้า โอ้ลูกกับแม่พี่น้องเพิ่นต่อรองก่อนอยู่
นั่งรัดเงินแค่สองห้อยนี่
สามสิบห้า
ท่านก็เบิดคู่เนี่ยห้าพัน
มันเอา
เอาดีกว่าคู่ไปขายแต่
ห้าพันมาถึงเท่าไหร่
โอ้ยไปจะไปขายเนาะ
โอ้ สองตัวห้าพันเพิ่นจะได้เพิ่นจะได้พันหรือบ่
เออก็ท่านเอาตัวนี้ไป ตัวนี้เจ้าเดี๋ยวเท่าเย็ดมันดอกเนี่ย
เพิ่นนั่งต่อกันอยู่พี่น้องมาเบิ่งของหอยนันใส่หอยนันทั้งเจ้า โอ้นี่บ่แม่สาวหรือแม่
แม่สาวตัว
ได้ลูก สูงเท่าไหร่ล่ะ วัดเบิ่งแม่
บ่ร้อยเศร้าหาอยู่บ่
ร้อยเศร้าหาสามสิบพุ่นติ เครื่องแดงเนาะ เป็น
เปิดเศร้าสาม
งัวเป็นงัวไทยใหญ่ ไทยใหญ่บ่
เปิดเศร้าสาม
ราคาเปิดไว้ตั้งเศร้าสาม ราคานี่ยังต่อได้อีกอยู่
ก็ได้อยู่
สูงร้อยเศร้าหาเพิ่นว่าเศร้าหาสามสิบ แม่นั่งราคาสองหมื่นสามเนาะ ห้อยนั่นพี่น้องเบอร์โทรติดต่อเบอร์
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
แปดห้า
สี่แปดห้า
ศูนย์แปดสามหนึ่ง
แล้วก็
ศูนย์แปดสามหนึ่ง
โอ้ศูนย์แปดสามหนึ่งพี่น้องคุณห้องไว้ สองหมื่นสาม ราคานี่ต่อได้ ต่อรองเอา หอยนันเด้อพี่น้องเด้อทางบ้านย่างซีนบ่ฮะแม่นบ่ล่ะ น้องหลวง
น้องหลวงตะวันหน้า
โอ้
ภาคน้องสิ้น
บ่ไปบ่ โอ้งัวอยู่หน้าพุ่น งัวอยู่หน้าเด้อพี่น้องเด้อ บ้านน้องหลวงงัวอยู่หน้าบ้านย่างซีน แม่ลูกลูกตัวแม่ แม่นี่สูงเท่าไหร่ ร้อยสี่ราคาเด้ โอ้สี่สิบเจ็ด ลูกจักตัว โอ้งัวลูกเล็กพี่น้องลูกแม่สูงร้อย ร้อยสี่สิบราคาสี่หมื่นเจ็ดเนาะ ลูกแม่ด้วยพี่น้องเด้อเครื่องดำดี ราคาต่อได้สี่หมื่นเจ็ดอันอีดำนี่เด้ โมเมนต์ของเฮาเนาะ มาฟังพี่เนาะ พี่พี่น้องอันนี้ก็แม่ลูก ลูกแดงลูกแดง ลูกแม่ลูกจักตัวแล้ว ลูกสามสูงเด้ ร้อยสี่สิบสอง เป็นว่าสูงร้อยสี่สิบสองลูกสามแม่ท้องว่าง แม่ท้องว่างพี่น้องราคา ราคาสี่สิบ ราคาสี่หมื่นแม่ลูกพี่น้องลูกตัวแม่ ลูกเครื่องดำดีอยู่ลูกมัน ลูกสามสี่นี่แหละ แม่นี่สูงร้อยสี่เพิ่นว่า นี่พี่น้อง ราคาสี่หมื่นเนาะ สี่สิบเจ็ด แม่ลูกราคาสี่หมื่นเจ็ด สี่หมื่นเจ็ดพี่น้อง เครื่องดำโอ้หางยาวดีอยู่ เบิ่งเอาโลดพี่น้อง ราคาพอกันเนาะก็ฟังนี่เนาะ นี่พี่น้องสี่หมื่นเจ็ดแม่ลูกลูกแม่ย่างดี อันนี้ก็สี่หมื่นเจ็ดก็ลูกแม่เขาจะส้นเจ้าของ ของห้อยแผงเนาะ เบอร์เดี๋ยวบ้านนี่
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
หนึ่งห้าสี่
หนึ่งห้าสี่
ศูนย์สองศูนย์สี่
ศูนย์สองศูนย์สี่ โอ้ยหัวกระไรจะไรดอกคือส้นหดคนเว้ย
กินนม
ห่วงลูกบ้าเนาะ นี่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้เดี๋ยวโทรมาหารถห้อยแผงพี่น้องห้อยแผงหมายเลขสี่ งัวพื้นเมืองพี่น้องงัวหน่อยใส่หน่อยๆแม่ลูกยังดี ลูกเถิก
ผมมา หาพันแปด ผมมาหาพันแปด
อืมจักบาทราคาเพิ่น
หาเพิ่นสิบหกหาครับ
โอ้สิบหกห้า หมื่นหก
เท่าไรล่ะหกพัน
ค่าเพิ่นสิบหกหาพี่น้อง
ดีมากเนาะ ลูกหกพันเลย
สิบหกหาแม่มือหนึ่งบ่ลูกหกพัน
โอ้มันแพงโพด
แพงบ่หรือถูก
แพงแพง แม่มัน
หมื่นหกกับห้าพัน สิบหกโอ้ยหมื่นหกกับห้าร้อยเท่านั้นเนาะ
เออมันหกก็หา
มาห้าพันยังไงสิบ
ก็ซื้อเป็นโคมบ่ซื้อ
สิบหกหาเนาะ
สิบหก เอาไปปล่อยไว้มันก็อ้วนเลย
สิบหก
สองร้อยผมมาท่านเอาไป
อืมเพิ่นยังทันได้ไปใส่เพิ่นว่า หมื่น
เป็นตาหักได้เหรอ
เออเอาไปเลี้ยง
ซื้อเอาลวดมันเป็นตาหัก
เอาไปใส่สวนยางรายการอยู่เขาสวนยาง
มันอ้วนขึ้นมันเป็นจังซี่เด้นี่
อืม
งามอยู่เด้ งัวมันงาม
มันยาวอยู่มันเป็นงัวพื้นเมืองเนาะก็ซ้ำนี่ละงัว
ถ้าขายเพิ่นได้ขาดทุนแปดร้อยเนาะ
สิบหก หมื่นหก กับห้าห้าร้อยเนาะ
ครับ
ราคาต่อได้อีกบ่นี่
ก็ได้
นิดหน่อยเนาะห้อยหยังเนาะ
หน่อยๆครับ พอเที่ยครับ
ห้อยเตี้ยเบอร์ดิ
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ห้าหนึ่งหก
ห้าหนึ่งหก
ศูนย์สองเจ็ดห้า
ศูนย์สองเจ็ดห้าเนาะห้อยเตี้ยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ผู้ใดอยากได้งัวเลี้ยงงัวลาดแล้วโทรมาเลยพี่น้อง มาต่อรองกับพี่น้องห้อยยง โอ้เลือดเลือดร้อยอยู่บ่หรือเลือดแปดสิบ บ่ร้อยเนาะ โอ้งัวแดงพี่น้องใส่ลูกเพิ่น มีลูกวะ
แม่นางสมเหรอ
โอ้แม่นางเนาะสวมยังใบ โอ้มีใบพร้อมเนาะ บอกยังเราห่างๆเพิ่นละ ซื้อพอว่าบอกยังก่อ
ล็อกกี้
โอ้ล็อกกี้จักมือละสม
ผ่านรอบแล้ว
ผ่านรอบแล้วเนาะแม่แม่สูงเท่าไหร่ ความสูง เออ ร้อยสี่ร้อยสามสิบแปด สมใบร้อยพันรอบแล้วพี่น้อง
เนี่ยนางดี
ความสูงร้อยสามสิบแปดนี่แหละ ราคา
สี่สิบห้าเปิดไว้
หมื่นหมื่น สามหมื่นห้า
สี่สี่
ห้อยสี่หมื่นห้า
แม่นต่อรองเลย
ผู้ประกาศเขามาแล้วเขาหู
เออ
สี่หมื่นห้าราคาต่อรองเลยเนาะ
แม่นแม่นเนี่ยนางดีเง่าความ
โอ้ฝ่าวด้วยเพิ่นว่าเพิ่นสิเศร้าฝ่าวสีแม่เนาะ
สิไปประชุม
โอ้เพิ่นสิไปประชุมพี่น้องพี่น้องเพิ่นฝ่าวเมื่อว่าซั่นเพิ่นว่า ผู้ใดเห็นก็โทรมาเด้อพี่น้องห้อยโยงเนาะ
แม่นแม่น
สี่สิบห้า เบอร์โทรติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สี่สี่
สี่สี่
เจ็ดสามหกสี่สี่
เจ็ดสามหกสี่สี่มีแม่เดียวเนาะ
แม่นแม่น
ห้อยโยงพี่น้องเพิ่นฝ่าวเมื่อประชุมเพิ่นว่า พกหางบักใหญ่นึงผู้ใดสนใจก็โทรมาพี่น้อง มาต่อเอา สมพานแล้วล่ะละ ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ แม่จักบาทล่ะ
สิบห้า
แม่สิบห้า เป็นเศร้าหาเนาะแม่ลูกนี่ แม่นบ่ละหางต้อม เพิ่นโอ้แม่นอยู่เพิ่นว่าเศร้าหา แม่ลูกลูกแม่อย่างดีเนาะ โอ้ลูกกลมอลอดอยู่พี่น้อง ของหางต้อมหางต้อมของหางต้อมบ่ของใคร
ครับผม
เบอร์โทรครับเบอร์
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
แปดสองสาม
แปดสองสาม
ห้าศูนย์แปดสอง
ห้าศูนย์แปดสองเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดจะได้โทรมาเลยพี่น้องของหางต้อม
อ๋อ
เศร้าหาเพิ่นว่า ราคาต่อรองได้พี่น้องต่อรองได้ มาพี่น้องมาฟังนี่ห้อง
ฟ้องมาท่าน
ห้องห้อยอำ
ดำนะ
ว่าเถิกเดี๋ยวของเฮาแม่นบ่ โอ้แม่นางแม่นี่แม่ถึกบักเถิกเท่าใดถึกราคาถึก
สิบหกห้าร้อยครับ
ราคาหมื่นหกห้าร้อยพี่น้อง
ตัวนี้สิบสี่
อันแม่บักเถิกนี่สิบสี่ อันแม่นางนี่เด้
แม่นางนี่สามหมื่นครับ
แม่นางสามหมื่นพี่น้องแม่นางสามหมื่นสมแล้ว สมแล้วไป
ยังครับยัง
ยังเนาะยังมาได้สมพี่น้อง สูงเท่าใดความสูงเพิ่น ร้อยสามสามสิบห้าเกือบสี่เพิ่นแล้วเนาะ ราคาเท่าใดก็
สามหมื่นครับ
ราคาสามหมื่นราคานี่ต่อรองได้เครื่องเครื่องอมพี่น้องห้อยอ่ำเบอร์โทรติดต่อเบอร์
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง สามห้าเจ็ด
สามเจ็ดห้าศูนย์
สามเจ็ดห้าศูนย์เด้อพี่น้องเด้อห้อยอ่ำเซกาพี่น้อง แม่นางแม่นางพี่น้องพร้อมผสมเพิ่นว่า ราคานี่ต่อรองได้พี่น้องต่อเอา นี่พี่น้อง ห้อยอ่ำทั้งเซกาเพิ่นเราผู้ใดสนใจแล้วโทรเข้ามาโลด
ว่าแถวซีบ้านเลยเต็มอยู่ครับ
เสื่องเป็นอะไรไปซ้ำ
ช่างเป็นครับ
เนาะ เป็นเนื้อหรือเป็นพ่อพันธุ์
เอาเรียกแต่
ไปได้สองหนาเนาะ เนื้อก็ได้เอาพ่อพันธุ์ก็ได้พี่น้อง
สี่สิบห้าครับ
ราคาสี่สิบห้า
ครับสองซากับหาพันครับ
สองเศร้ากับหาพันห้อยสีเนาะ
ครับผม
เบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หกห้าหนึ่ง
หกห้าหนึ่ง
สามเก้าหนึ่งหกครับ
สามเก้าหนึ่งหกด้วยพี่น้องเด้อพ่อพันธุ์ก็ได้เพิ่นว่า เฮ็ดเนื้อก็ได้ ห้อยสีสอง สองเศร้ากับหาพันเพิ่นว่า สี่สิบห้าพี่น้อง ราคาต่อรองเอาพอพันใหญ่ แม่ลูกแม่สูงเท่าไหร่ แม่สูงร้อยยี่สิบ
ยี่สิบกว่าอยู่ไอ้
ยี่สิบกว่าๆเนาะลูกลูกผู้
ลูกผูซาลูเล่
ลูกแรก
ลูกแรก
โอ้ลูกแรกแม่สมแล้ว
ย่างเลยครับท้องว่าง
ย่างโอ้ทองว่างเนาะ เป็นงัวเล่งัวเล่พี่น้อง
เล่แม่ลูก
แม่ลูกราคา
เปิดไว้หกพันหาเศร้าหกหาร้อย
ราคาเศร้าหกกับหาร้อยเนาะ
ครับ
แม่เป็นสูงร้อยเศร้า ลูกตัวผู้
ว่าเศร้ากว่าอยู่เนาะ
เศร้ากว่าเนาะ ราคาเศร้าหกกับหาร้อย
เศร้าหกหาร้อย
ราคานี่ต่อได้อยู่
ต่อได้ต่อได้ครับ
ห้อยสร้างเนาะ
ครับครับ
เบอร์โทรติดต่อเบอร์
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หกห้าหก
หกห้าหก
สี่สี่หนึ่งเจ็ด
สี่สี่หนึ่งเจ็ดสโลแกนสโลแกน
คุณแผน คุณแผนตายหมดคุณช้างฟื้นแล้ว
ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
ไทยเอ็มร้อย
ครับผม นี่พี่น้อง
มีไทยง่วงผมมือนั่น
มาเด้อพี่น้องเด้อมาต่อรองฟื้นแล้วเดือนนี้เนาะ
ฟื้นแล้วครับ
ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
ฝนตกเด้ โอ้หันมันแห้งแล้งเลยบ่ฟื้น
เมื่อกี้นี่มันแห้งแห้งเนาะ
เออมันมันฟื้นแล้วฝนตกแล้วฝนตกแล้ว
ฝนตกแล้วฟื้นแล้วคุณสร้างตกฟื้นแล้วพี่น้องมาเบิ่งแม่ลูกพี่น้อง ง้อแดงพี่น้อง สูงเท่าไหร่แห้งของเฮา
สูงร้อยสามสิบหก
ร้อยสามสิบหกพี่น้อง
เว้ยเปิดง่วงแล้วไปเปิดควายเนื้อหันนี่เด้อ
แม่ลูกแรก
ร้อยสามสิบหกลูกแรก
ครับผมแม่ท้องสองเดือน
โอ้แม่สมยังไว้เนาะ
ผสมทับตัวครับผม
พอพันบานบานเนาะพันบานพี่น้อง ลูกคนนี้ลูกสาวลูกลูกไส้ล่ะลูกสาวเนาะ ลูกสาวโอ้หนังหนาดีสีดีพี่น้อง หางก็ยาวดีพี่น้องหางลามดี เนื้อหนังดี เป็นแม่ลูกด้วยพี่น้องเด้อ เป็นงัวเลี้ยงพี่น้องงัวเลี้ยงราคาห้องไว้
ห้องไว้สี่สิบเก้าหาร้อยครับ
ราคาสี่หมื่นเก้าห้าร้อยเนาะ
ต่อรองได้ครับผม
ราคานี่ยังต่อรองได้ ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาต่อรองพี่น้องห้อยหยังเนาะ
ไม่อันครับ
ห้อยอันเบอร์โทรติดต่อเบอร์
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ห้าห้าสาม
ห้าห้าสาม
เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดครับ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดพี่น้องแม่ลูกผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาพี่น้องเครื่องดำ เครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกพี่น้อง เป็นงัวเลี้ยงอยู่พี่น้องติดเลี้ยงอยู่ดอกราคาก็ต่อรองน้ำเพิ่นเอาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นงัวบ้านๆงัวลาวงัวไทยเฮาเนี่ยพี่น้องงัวพันธุ์บ้านๆสีแดงแม่นาง
แดงงามขนาด
สูงเท่าใด
สูงประมาณเมตรสิบแปดสิบเก้านี่
บ่ฮอดเศร้าพี่น้องแล้วความสูง เป็นสาวหน่อยสาวหน่อยหน่อยพี่น้อง งอหน่อย ห้องไว้เท่าใดราคาเพิ่น
สิบห้าครับ
ราคาหมื่นห้าพี่น้อง หมื่นห้าราคาเบาๆราคาก็ เกษตรกรต่อรองได้งัวเลี้ยงพี่น้องห้อยท็อปเนาะ
ครับผม
เบอร์โทรติดต่อเบอร์
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์สี่เจ็ด
ศูนย์สี่เจ็ด
ห้าสามหกครับ
ห้าสามหกหกพี่น้อง บักเถิกเนี่ยบ่แม่นเนาะ
แม่น
งอของเถิกบ่แม่นแม่แม่แม่แยกลูกเด้เนาะ
ตัวผู้แม่ แม่แยกลูกเหลือแม่
แม่แยกลูกเลี้ยแต่แม่มันพี่น้องแม่มันบ่
สิบเก้า ยังยังมันขึ้นมือก้อนนั่น้
โอ ขึ้นแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ไปซื้อไปก็อีกสิบแปดมือ
เพิ่นว่าอีกสิบแปดมื้อได้สมมันขึ้นแล้วดิ อายุมันได้ลูกหลายไปแล้ว
ลูกตัวที่สามตัวเอาตัวที่สี่ตัวไป
ลูกสี่ต่อไปนะสูงเท่าไหร่ความสูง
ไหวร้อยสามสิบห้าบวก
ร้อยสามสิบห้าเนาะ
สามสิบห้าบวกด้วย
บวกบวกร้อยสามสิบห้าบวกราคาเท่าไหร่บ่ฮอดสอง
สิบเก้า
สิบเก้านี่ต่อได้อีกเนาะ
ต่อได้
ราคาสิบเก้ายังต่อรองเลยส่งบ่นี่ สิส่งบ่
ห้าสิบโลส่ง
โอ้ห้าสิบโลนี่ส่งเนาะ
ครับ
ห้อยสิทธิ์เด้อพี่น้องเด้อเบอร์โทรติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เจ็ดสี่เจ็ด
เจ็ดสี่เจ็ด
แปดเก้าหนึ่งสี่
แปดเก้าหนึ่งสี่ห้อยสิทธิ์พี่น้องทางพังโคนด้วยพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง สิบเก้าหมื่นเก้าพี่น้อง ราคาเบาๆราคาหมื่นเก้า
ดำหางก็ดี
ผู้ใดสนใจโทรมาโลดพี่น้องโทรมาต่อเอาอะไรเขาเจ้าคือเฝ้ากันอยู่
นี่นี่นี่ของเถือก
ของเถือกบ่
เออ
ห้อยพิน
ของเถือกของเถือก
จักบาทจักบาทเพิ่นว่า
เพิ่นสิเอาเศร้าเก้าค่ากันอยู่ห้าร้อย
โอ้เศร้าเก่า ไปละสิเอา
นี่
เอาไปเลี้ยง บ่ เศร้าเก่าบอกว่า
เออมองขายดิ
โอ้มองขายเศร้าเก่า
ขายปดเลยดิ
แม่บางไงนี่พี่น้องแดงก็แดง มันหรือมันเหรอ
มัน
มัน
มันดิ
บ่
หน่อย
โอ้งัวยังน้อยอยู่เนาะ
งัวยังหน่อยงัวก็ได้แก้ว
พี่น้องเศร้าเก่าของเนี่ยนะแม่สมัยตะกี้มันจังหมื่นนี่
โอ้ยสี่หมื่นห้าหมื่น
สี่หมื่นห้าหมื่นเนาะ
อันนี้ว่ามันมีแต่มีแน่ก็เลยขายถึง
โอ้มันมีตุ่มจังหน่อยก็เลยเพิ่นว่า
เขาบอกว่ามีแต่มีเขา
เศร้าเก่า ประกันมันเนาะ
ประกันมันตัว
ประกันมันเพิ่นว่า ราคา ราคาสองหมื่นเก้าเพิ่นยังต่อรองกันอยู่
ไปหาถามรถไหนมันยัง
บ่
นี่
อืม เพิ่นเพิ่นคุยกับราคากันอยู่พี่น้อง เพิ่นยังคุยราคากันอยู่ เครื่องดำ อืมพี่น้อง ราคาเศร้าเก่าเพิ่นว่า เพิ่น ต่อรองกันอยู่
สามหมื่นลุงว่า
นี่ตัวตัวใหญ่ๆเนาะ
ค่ารถ นี่ตัวนึงกัน
บ่ได้ส่งบ่เท่าเก่านี่
เออบ่ได้
ที่ไว้ต้นข้อไร่
โอ้คนละห้างเมื่อเนาะ บึงการ
สวยมากถือรถ
ที่ไว้ก็มีแต่ข้อไร่
พี่น้อง
ว่าเอาแล้วก็จำเงินเขาไว้เขาจะไปหา
เออเพิ่นสิหารถให้เนาะ
เออถามรถไหน
จำเงินไว้เหรอจักห้าร้อยเขาก็ไปหารถให้
เออเจ้าเขา
อืม
เป็นเจ้าเสียค่ารถหาร้อยแล้วมันก็ยังบ่ได้ถึงสามหมื่น
ยังบ่ฮอดสามหมื่นอยู่เนาะ
ว่า
โอ้ยเศร้าเก่าก็สามหมื่นสี่ตัว บวกค่ารถเข้าไปห้าร้อยเนาะ
เออก็สิเป็นสามหมื่นห้าบาทเนี่ย
เออเขาซื้ออยู่ดอก
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยมันก็สามหมื่นครับ
ประกันประประกันมัน
ประกันมัน
โอ้ประกันมัน
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเทิงแล้วได้เดือนไป
โอ้เสื่องแล้วพี่น้องเสื่องแล้ว เดี๋ยวเพิ่นยังคุยราคากันอยู่พี่น้องเพิ่นคุยราคากันอยู่ลูกผู้ ห้องไว้หลายไปเลยล่ะแม่นี่
หมื่นเจ็ด
สามสิบเจ็ดแม่นี่สูงร้อยเท่าไรสามสิบแปด เนาะ
สี่สิบตัว
ร้อยสี่เนาะแม่ลูกนี่สามสิบเจ็ดแม่นั่งอยู่ดิ เอามันขึ้นนะตัวน่ะสิขึ้นตัว
ไม่เก้าตัว
แม่นี่เศร้าเนาะ
เก้าเจ็ด
เศร้าเจ็ดกับสามสิบเจ็ดพี่น้อง โอ้ยงัวถือเด้อพี่น้องเด้อมาเสือไปเลี้ยงนี่เด้อ มาเบิ่งเอาโลดแต่เก่ามันสามหมื่นสี่หมื่นเดี๋ยวเหลือตัวละเศร้าไป เศร้าเจ็ด กับสามสิบเจ็ดเนาะห้องห้อยแอดเบอร์เข้าเบอร์ฝากเบอร์ไว้นะ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เจ็ดศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สาม
หกสามสองหก
สามสองหก
หกสามสองหก
หกสามสองหกห้อยแอดได้พี่น้องเด้อ <laughs> นี่นี่เพิ่นว่าเศร้าเจ็ดแม่นี่แม่นี่เครื่องแดงๆอันแม่นี่นั่นสามสิบเจ็ดเพิ่นว่า ลูกตัวผู้ ราคานี่ต่อได้เด้อพี่น้องเด้อ
มักงัวแม่ลูกบ่มีตุ่มนี่ซื้อเลย
ต่อรองเอา พี่น้องมา แม่สาวแม่สาวแม่สาวหน่อย สีแดง สูงเท่าไหร่สูงความสูงเพิ่น ร้อยสี่ป่ะ
สิบ่ร้อยสี่
ร้อยสี่เนาะแม่นางพี่น้อง แข้งขาก็ หางลามดีอยู่พี่น้อง ราคาราคาเท่าไหร่
สามหมื่นห้า
ราคาห้องไว้สามสิบห้า ค่าต่อดองเลยเด้อพี่น้องเด้อ แม่นี่ดิ อ๋อว่าแม่นบ่ ใส่ตรงเฮาตัวเดียวนี่ โอ้เหลือเดียวนี่ โอ้เหลือตัวเดียวพี่น้องอืม คากจูพี่น้องนี่เบิ่งเอาโลด เบิ่งท้ายเบิ่งกกหางมันนี่พี่น้อง
หางเบิ่งตัวเขาเจ้า
แม่นางแม่สาว
เขาเจ้าว่าบอกมาว่า
อืม
สามหมื่นห้าครับ
สามสิบห้าพี่น้อง สามสิบห้า
ดาว
ดาวลุงพุ่งแห้งเด้อพี่น้องเด้อ เรียบมันก็เบิ่งเอาโลดเด้อพี่น้องหนังหนา ซาใหญ่ก็เบิ่งเอาโลดแต่ว่าความสูงร้อย เกือบร้อยสี่เนาะ สามสิบแปดพุ่นเหรอพี่น้อง ราคาสามสิบห้าบาทติ ต่อเอาเนาะ ต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่แม่หนึ่งเนาะ แม่นี่ก็แม่นพี่น้อง
เอาเลยเอาเลย
มันใส่กันนั่นละ นี่พี่น้อง
แม่สาว
สมแล้วไป
ยังครับ
ยังมาสมทองว่าง สูงเท่าไหร่ความสูง
ร้อยสามห้า
ร้อยสามห้าบวกบวกเนาะ นี่พี่น้องร้อยสามห้าบวกราคาดิ
สามสิบห้าครับ
ราคาสามหมื่นห้าพี่น้อง ราคานี่ต่อรองได้ ตัวนี้ของห้อยปอ ตัวนี้ของห้อยขวนเอาห้อยขวนเบอร์โทรเขาเบอร์ไหน
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
สามสองแปด
แล้วก็
สามสามสองแปด
สามสามสองแปดนี่พี่น้องแม่นี่ของห้อยขวนราคาราคาเท่าไหร่ก็
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าพี่น้องตัวนี้ของห้อยปอ ห้อยปอกับสามเท่าไหร่ก่อนนี่
สามสิบห้ากัน
สามราคาเดียวกันพี่น้อง ห้อยปอเบอร์โทรติดต่อเบอร์
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
ห้าสี่ศูนย์
ห้าสี่ศูนย์
หกเจ็ดสองห้า
หกเจ็ดสองห้าเด้อพี่น้องเด้อทางสว่างเพิ่นละ เป็นแม่นางพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามมาต่อรองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ยี่สิบครับ
โอ้สองหมื่นเนาะ สายเนื้อสายขุนเนาะ
ครับผม
มาจากตัวเหรอ
แม่แม่มัน
โอ้ แม่มันบ่นี่
ครับผม
เป็นแม่ลูกลูกในห้องเศร้าหนึงเนาะ
ครับผม
แม่เพิ่นนี่สมอีกแล้วไปนี่ ต่อรองได้แม่ราคาสามหมื่นเจ็ดราคาต่อรองได้สูงเท่าไหร่ ไม่สูงเท่าไหร่ ความสูงความสูง
สูงร้อยสาม
ร้อยสามบวกเนาะ สามบวกบวกพี่น้อง แม่ลูกกันแม่นี่สามสิบเจ็ด ลูก
ท้องหกเดือนเหรอไม่ลูก
ลูกนี่เศร้า
ไม่ไม่อยากให้ลูกกินนม
โอ้เป็นงัวเลยพี่น้อง
อันนี้ก็ เขาท่าล้มขนาด
เออ ลูก แม่นี่สมแล้ว
ครับ
แม่มันราคาอยู่เท่าไรก็
อยู่สามสิบเจ็ดครับ
สามสิบเจ็ดลูกเศร้าหนึ่งเนาะ
ครับผมอันต่อรองเลย
ราคา ราคานี่ต่อเราเลยห้อยยังเนาะ
อันสมพรครับ
สมพรเบอร์โทรติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
หนึ่งสองศูนย์
หนึ่งสองศูนย์
เจ็ดสามศูนย์ห้า
เจ็ดสามศูนย์ห้าสมพรทั้งในบ้านเฮา
สมพรผู้ใหญ่บ้านครับบ้านสรศรี
ผู้ใหญ่บ้านโอ้ผู้ใหญ่บ้านสอฤาษีเนาะ
หมู่สิบสาม ครับผม
บ้านสอฤาษีพี่น้องผู้ใหญ่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ
ติดต่อผู้ใหญ่บ้านได้ครับผม
ผู้ใดสนใจจะโทรมาหาผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่หนุ่มเด้อพี่น้องเด้อ
ครับไปเบิ้งไปเบิ้งอยู่ในฟาร์มก็ได้ครับ
ในฟาร์มก็มีเนาะ
ครับผม
สอฤาษีพี่น้องบ้านสอฤาษีเด้อพี่น้องเด้อหัวหลุนอย่างดีเนาะ สูงหลายเลยความสูงเพิ่น
ประมาณร้อยสี่สิบ
โอ้ร้อยสี่สิบเงาเงาดีพี่น้อง สำหรับสายเหล่ สมเราไปเนาะ
ผสมได้ท้องได้หกเดือนกว่าแล้วครับตรว้จท้องเรียบร้อยมันจะคลอดตุลาครับ
โอ โอ้ผ่านตรวจล่วงเรียบประกันท้องเลยเนาะ
ประกันท้องครับ
ประกันท้องเป็นเล่พี่น้องเล่
แคลซี่ครับ
หัวห
สายขุนเพิ่นหูจักอยู่ดอก
ัวแขวซี แต่ว่าท้องแล้วเฮ็ดแม่บอกเนาะเฮ็ดแม่บอก ราคาห้องห้องไว้เท่าไหร่
สามหมื่นหกพันบาทครับ
ราคาสามหมื่นหกพันพี่น้องแม่บอกใหญ่เงี้ยวๆเลยพี่น้องเด้อ
ครับผมต่อรองได้เล็กน้อย
ราคานี่ยังต่อรองได้เนาะ
ครับเรียบเรียบดีลูก
อืมเรียบดีแข้งขาดีเนาะ นี่พี่น้องแม่บอกได้เลยเง่าดีคุณท้ายบอกไง
งัวพันเดียวยืนคอกยืนยังงัวยังเลี้ยง
ราคาสามสิบหกเนาะ
ครับผม
ราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อห้อยออดเนาะ
ครับผม
คำตะกร้าเบอร์โทรติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์ศูนย์สี่
ศูนย์ศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่
หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ห้อยออดคำตะกร้าพี่น้อง
ห้อยออดคำตะกร้าครับ
ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเบิ่งพี่น้อง เฮ็ดแม่บอกได้เลยพี่น้องแม่นี่ ห้ามดีอยู่ ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ ยูยู โอ้ยบ่ยูเว้ย เอายูยู ยู มันบ่ย่างก็ยูตัว ยูยูยูขึ้นรถนี่ ยู ยูยู โอ้ย หัวจังไดบ่ย่าง ย่างบ่มีปานบ่มีขาเว้ย ยูเอายูเอา ว่ามันขั้นสมบ่เลย บ่ไป เอาอยู่อีก เออ ไปละบาดพี่น้องไปละบาด มักจะให้อยู่เว้ย ว่าจะได้บ่ย่าง ยูยู มันก็บ่ฮอดใส่แล้วก็ไปฆ่าอยู่อยู่นั่น โอ้ย ยูยู